สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเจเจมุกดาหารนะครับ เจเจ bonsai มุกดาหารนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมต้นโมกลานะครับผม ต้นโมกลาต้นนี้ก็โคนใหญ่พอสมควรครับ <coughs> ก็ทำเป็นเขียงหนึ่งครับนี่นะครับ เขียงหนึ่งนี่จะเป็นเขียงที่ ยาวนานนะครับผม รอคอยนะครับ กว่าจะได้2 ใน 3นะครับผม นี่ก็ลงดินไปแล้วจะ1 ปีแล้วนะครับผม <coughs> เขาก็ได้ประมาณแค่นี้แหละครับ โคนรากอะไรเขาก็สวยอยู่นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็นี่ก็ลง เพาะเมล็ดนะครับอยู่ในดินนะครับผม ก็นานพอสมควรครับผมผมก็ขุดมาใส่กระถางไว้นะครับ แล้วก็ทำการเขียงนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่พอสมควรครับผม ก็จะให้ชมรอบๆนะครับ เขาก็สมบูรณ์ดีอยู่นะครับ นี่นะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ หัวเขียงผมก็ยังไม่ได้เก็บเขานะครับผม ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ เขียงหนึ่งนี่จะเป็นการรอคอยที่ยาวนานพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นเขียงสองเขียงสามไปแล้วนี่ เขาจะ ไม่นานเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเรามีต้นไม้เยอะนะครับ เราก็ควรจะไปดู ต้นอื่นนะครับผม เพราะว่าจะทำให้เราไม่รอคอยมากเกินไปนะครับ ต้นนี้ก็ไม่นานแล้วผมก็ว่าจะเคียงแล้วนะครับ ที่จัดรากเอาไว้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ ขนาดเขาก็ถ้าจะทำไซส์จิ๋วซูโม่นี่ได้แล้วนะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับผม เขียงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตาตรงนี้ออกมานะครับผม ก็คิดอยู่ครับ ว่าจะ จัดการเลยดีไหม <laughs> อยากจะเขียงเขาแล้วนะครับ แต่มีไซส์นี้อยู่หลายอยู่นะครับ หลายต้นอยู่นะครับของผมนะ มีหลายไซส์นะครับ หลายต้นหลายไซส์ นี่ยังไม่ได้รดน้ำเขานะครับ แต่เขาก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนั้นค่อยรดเขานะครับ ครับผมก็เอามาฝากกันครับผม เขียงหนึ่งนะครับ การรอคอยนี่ แสนนานนะครับผม ก็ขายเวลานะครับ ขาย bonsai นี่ก็ขายเวลากันนะครับ การขายเวลาขายการรอคอยนะครับ กว่าจะได้แต่ละเขียงนะครับผม ก็ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ